เฮ้ยุยย uh, ี่ยมากเโอ้อ a อสมน้าพื่นสองพี่น้องเพื่นเตไปสังได้หน่อด้สบาดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาดุงเบิดสุกุสุกุน คำแพงเห็นยังหรน้องน้องเห็นไหมเจนนี่เจนนี่ตุจัรไม่นม่ใช่ต้องรู้ใช oui> ่ยนเจนนี่เจนนี่อีดาไปฟังนั้อีดาไปฟังนั้นะยอมอันตี้บมือตบมือหาน้องให้น้องเดียวเองเยตุจับรพุ่งไปหอตุจัสวัสดี หือเพมาหาเก็คิมเพมหากอ่บงวิวมือละเพ่มือกนอ่าเอฟซีเอฟซีมันต่ใช้ดูมันจะฟังไทยมาไหมาวิวมันมาชื่อยังซอยเจ้านะอยู่ใช้มาพี่มาบอกพี่ก่อนว่ไหม้ย่ะาพี่อนรองจินี่เหน้องหัวเลย พ uh ่อนมาซื y ้อของยังเนาอได้บุยฮ้มขี้เหย่ได้บุยี้เฮ็ดมันขี้เหร่นะไม่บ่ เออเออีะเห็นบ่อุยยอุยอุอ้วยิงดุกล้วพีม่ยกนองนอือืมเอ๊ะดีดีีดีดีใช่มาโครนึงอบ่ใชุดมาโครเลยนี่ยังดีดินีให้ดูดุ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 ุดนะ มีเอฟซีมาหาเอาดูวะเอฟซีฝั่งไทยว่าปารุงมาหาบอกเอ้ย yeah. มีปารุงมาหามาซื้อเครื่องโซ่เมื่อกี้นี่เนาะไปติจเจมองพีนเซ่ปูนน้ำพอเตียงเนาะเมื่อกีน้นี่เปินมาแต่ฝั่งไทยมาแบบ่าสายฟ้าเรบเนาะมาแบบดุ่นๆเลยมาเตียงก็เก็บเครื่องไปเลยไปดูว่าอเฮ้ มือวันอาทิตย์กับพอเตียงกับไปก่อนแก่นี้เต้ไปเจ๊แคงเอ็นไปเจ๊เครื่องมือหนึ่งบาร์อ่ะเ้ยงดูเองเอ้ยเงยดูเองนี่วิวไม่เหงาน้องไม่ล่้นาเฮียเลยเขียงชื่อว่านะมาเขียงมีผีมาพี่นายยุกปุกพี่ได้รึพี่กระปุกพี่

ยังวนี่เฮ้ยโบเอานะพ่นาของเจ้ามีเยอะน่นแกไปเด้อเ้นี่น้องจิดนะน้องจนนอ่ยอูเฮ้ยไอเฮ้ย

เอ้เช <önce S 2> ้งปุ um, ่งสีแดงตัวรีวิวบ้างรูปแปงสิท่านน่ะหอมวะบ้างไม่ร่มเลยไว้จะไปฮับเอ้บิวจากอุเฮียนมาดูว่ามันนี้บอเน่นเนินหนึ่งกับปลาดุงนะฮะมาดูกะจะไปรับเอ้บิวว่ามันนี้บ่ เออเออฝ่าดุ้ยเลยวะดุ้ยสิเดี๋ยกดุ้ยไปหาไปบิวจัเฮียนมันนี่เนาะไอบิวเห็นหน้าพูเตียงให้วอเห็นหน้าม่ใบจิ้มน้องเลยมือหายมือชอนชินเมื่อกี้นี่มือฮะมะ

อันยามา่เซ็มตนเป็นของปวกวะทำเพลงจะคู่ยิ่งเมื่อทรงเจ้านะเขยหืมเดีด๋ยวคู่ดีไปแช่เอาหมูเอาหมูมูมจะซือ้อยังแน่เอ็มเอมเอ็มเอ็มเนี่ยพิยิ้งไปใ่หรอมเฮ้ เอ็มอะไกับเบียบหอที่น่ายะอะไรกันยังอีกชมพูชมที่น่ายชมก็ชมที่น่ายชมไม่น้ำม่ิวมีน้องไม่น้ำไอ้ไม่บหน้องไม่บอเลยไม่กะพัอีกไอ้เก้าเหรอไอ้สิบ่มีบะไอ้สิบนะไอ้สิบป่มีบ มาโครน้องงานกันดิวนะหาอะไรนะมาโครน้อยอ่ะโบโครนว่ะวิหนักมันมึงวิมายกินอเ็จมึงก็คมดื้อไปหนเขียนไปนะมันเปื้อนกระทางแล้วเขียนเลของด้วยตัวเล็กได้ตัเล็กด้เปาเด็อนี่ไปเสปุนะมาเขียนด้วย

ในแข้งยจะระเติมแตกในะแข้งลำนะในลำปื้นลำกล้องเนี่ยเออเมือนคนประรุงบ่ไม่คัดตีนนี่แหละนะคัดมันออกเนาะเบื่อไหร่เมื่อไหรแข้งนะอืมแม่ชีตีเพิ่นเฮ้ยยาประตูเพื่อนอะเช็ดบอกทุกเหตุงอ่เหตุงอก Bong, thang tà cam. Bong chịu. Mhm. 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 nó Mhm. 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 cái Mhm. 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 nó Mhm. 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 คักว่ววานนี่แบบในห้องน้าก็แบบนี้จะได้คักมันหนุ่มบ่หนุ่มๆขี้เขียวฉอกนล้อยูุบปะโบของนิดกน้อยแปลงว่ดได้ขี้เดือดนำได้ตัวถูแล้วถูนอนอีกรูปเลยมองน้องมีอย่าไปเที่ยววัวเถอะถ้าเกือปลานะเกือกปานย้ายหรือปลาน้อย บอกน้องนี่คือปานนี่นะเอาไปใช้ผ่าน้องนะอันนี้อุ้มไหนใช่ปะนี่น้องลูกน้องนอนในชั้นในชั้นที่หัวน้องอ่ะชั้นนั้นอูหันหันอูอืมผู้ไปหันไปทีหัวน้องหัวท่างแปลงเขียวท่างอูน้องกล้วยน้องวาย Kế bà nó nghe nó đâu, tốt đi đâu rồi, sao từng dạng với đâu, chẳng bỏ bươn đâu. Thế này ơi. Kinh khăn nôm kinh khăn đái đâu. Đi vào đây nó, phiếu vào เพียงมาเลยติ๊บติ๊บอ้ยนี่ิะเอเพิ่นนะเมยคือฟอดจะวาแล้วเมื่อกี้นี้บ่ห้องลายเลย ักน,อน้องกอือฮามิกบ่เฮ็นดุก่พอดมาได้ไนี่นะไม่นี่เฉาคู่พ่อพอดแบบได้อองอะโปงนะกะโปงข้าใรมีกกปงกับพออ่ะเฮ้ยแบบแบบนหนึงลองซ้ำอม็กซิโกฮะมีเสีเก <c ười> ินต้มลว่ะ เป็นจังเป็นยังเอ้ยมันสิปักดินเพิ่นเดือดเดือโอ้ยาดุยาดื้อมันขีดไปซะสิแผ่นมือน่ะาไขียนปึ้หนังสือพุ้นมิกนดน้องกิีอ้อโอ้ยเชปึได้กนะอืมเียบเียอเอสกนี่เอ้ยอือ เราไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามเฮ้ยไปวิววิววิวผีปุยมาเลยนะมาเร็วเปิดคิดยุ่นะจะน่ายยายมาหาย่าผีบ้านั่นน่ะเพิ่นเพิ่นดื้อก็ได้ดอกไปช่องเพิ่นมาเอาจับไปบ่ยืมเราวหรเป็นดาแล้วหรือหรือ ดูเรามาผมคุณสันสันน่ะกินนรามาซื้อขนมรูกสาวแล้วอู้้เอตู้เเเอาก่อนบ้ายนะไม่ตู้เอานมใส่ดาเราเห็นอะไรบ้านี่เอาเอานมนี่ได้เห็นอไบ้งบนจะม่ตู้อะไรนบ้านนี้ตู้ถา่วอะไรแล้วเป็่ปากวะปยังไงครูปปฝากึอก่บ่ No, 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 no. Oh, uh -huh. yay. bên nhắn, gồm nó, nha? hả? nha, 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 มากระโลกยังย่นีย้อ้ยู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 นี่ยูยูยูนหน่คยูไพนี่อืมคือไพนี่คือพอเตียงอืมอะคือเป็นคือเป็นย่า

Cái gạo, hễ gạo nó này nó như vậy em chung chuột tôi nha em cào em nha em em nha em Ừ em ừ nè nha nè nha nhung nha em nha chú nha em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 

Yeah, buddy.